กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะ6ตะกร้าค่ะ12ตะกร้าค่ะ
อีกไม่กี่นาทีเราก็ต้องไปเล่นกับเพื่อน
18ตะกร้าค่ะ
มือขึ้นมา
วิดาวพระศุกร์24ตะกร้าค่ะ30ตะกร้านะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะ ให้น้องพี่น้องดาวพระศุกร์ว่าให้น้องดวงกับพี่รุ่ง ครับก่อนชายน้อยลาพระศุกร์ครับผมก่อน
สวัสดีครับสวยๆเลย สวัสดีคร
ขอบคุณครั
บั
บ
กราบงามๆแล้วกราบงามๆเลย
กราบขอบคุณแม่ยุ้ยงามๆก่อน
กราบงามๆก่อน
กราบขอบคุณแม่ยุ้ยครับผม
สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะ
ใช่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  บึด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 
อ่ะพี่ลุงบึดก่อนพี่ลุงบึดบึดก่อน
บึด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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยแล้วนี่
พ่อขยับไปหน่อย ขยับลงดวงถอยไปหน่อย กับหญ้าด้วยหญ้า15 มัดค่ะ อร่อยเลยน้องดวง ยาสามมัดนะคะ ยา6มัดค่ะ ยา9มัดค่ะ ยา12มัดค่ะ ยา15มัดค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะ ขอให้บุญบารมีช้าง พระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่ยุ้ยนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ ขอให้ธุรกิจกิจการของคุณแม่ยุ้ยนะคะ รุ่งเรืองยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นไปนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ น้องดวงขอบคุณแม่สวยๆด้วยนะคะ อ่ะนั่งยังไงน้องดวง
ขอบคุณค่าสวยก่อนเลย
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าสวยเสียงเสียง เสียงเลย
เสียงเคี้ยวอยู่
ขอบคุณค่าสวยเลย
เคี้ยวอยู่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าสวย
สายสายบืดบืดบืดขอบคุณค่ะ นั่งลงหน่อยนี่ นั่งลงสิลูกนั่งลงยังไง
นั่งลง นั่งลงนะ
นั่งลงเลยละนั่งลง
นั่งลง
เก่งลูกเก่ง
สวัสดีค่ะสวย
นั่งดีๆนั่งดีๆก่อนนั่งลงก่อนนั่งดีๆก่อน
นั่งลงกันนั่งลงกันดีๆ นั่งลง นั่งลงกันเลย
จะบืดบืดอย่างเดียวค่ะแม่แม่อะบืดบืดบืดอะบืดบืดบืดอะบืดบืดบืดขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวยกัน
ขอบคุณค่ะ เก่งมากหญิงดวง กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ กินแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะเด็กๆ